วันนี้ก็จะเป็นวันแข่งกีฬาสีวันแรกนะคะ นักกีฬาของแต่ละทีมก็เตรียมตัวลงมาแล้ว สีแดงนั่นไงพระเอกของแม่ เห็นแม่ก็ชูมือโบกมือย้อยๆจับมือสาวด้วย พี่ลิว ตอนเช้าก็แข่งฟุตบอลชนะนะครับ เขาบอกว่าเขายิงได้ตั้งสามลูกนะทุกคน ปีนี้ก็ได้แข่งชักเย่ออีกเช่นเคยดูซิว่าจะชนะหรือเปล่า เข้าแถวเตรียมตัวที่จะไปจับเชือกละ ฟิตกันมากเลยทุกคนดูวิ่งกันแต๊ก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 น่ารักกันมากเลย <laughs> ความสุขของคนเป็นแม่ได้มาเชียร์ลูกแข่งกีฬา โอ้ยมีความสุขมากเลย ต้องขอบคุณพ่อของลูกนะที่ทำให้แม่ได้มีโอกาสได้เชียร์กีฬาลูกทุกปีแบบเนี้ย
โค้ชขยับออกนะครับ ทั้งสองสีนะครับ
ระวังครับ
พร้อมแล้วนะครับ
ลูกก็สนุกแม่ก็สนุกครูน่าจะสนุกกว่า
อ้าวพร้อม
พร้อมนะครับ
โอ้
เริ่มครับเอาแล้วครับ
ยไปแล้วแดงแดงแดงไปแล้วแดงแดงเดินมามาไปอีกไปอีกไปอีกสีแดงเอ้ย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 
ชมพู ชมพูสู้ไม่ถอย ชมพูหนึ่งชมพูสู้ สู้เขา สู้เขาชมพู หนึ่งชมพู
เดินสีแดงมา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 เอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวสีแด
ชมพู ว่าไง สู้ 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 สีแดงครับโอ้โห
ง เดี๋ยวคอยชิงอีกหนึ่งนะครับอ่ะไปนักกีฬาพักผ่อนพอแล้ว
เป็นไงล่ะพ่อพลังช้างของแม่นั่นนะสิวิ่งตุ๊บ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 มาแล้วนะนะบักอ้วนของแม่เนี่ย คนมันเก่งของแม่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยภูมิใจ เดี๋ยวก็รอชิงที่หนึ่งนะตอนนี้ มาเห็นแม่ก็โบกมือกรุบกริบนี่ครูก็ให้น้ำ เอาผ้าเย็นมาเช็ดให้แดดมันร้อนมาก ไปก็เป็นนัดชิงชนะเลิศละ เอ้ยมีการยืดเอวยืดเส้นยืดสายอันนะไอ้ไอ้อ้วนแขนแกว่งแขนแกว่งแขนนะหลังจากนี้แล้วทุกคนเอ้ยจะหัวเราะให้ดู
Three, two, one.
อ่ะคู่นี้ชนะได้แชมป์แล้วนะครับรอบเดียวจบ
ชนะได้แชมป์นะครับ
อ่า
ไปเก่าหรือเปล่านะครับ หรือเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะครับ
สีเหลืองตัวผู้เล่นน่าจะตัวเดิมเพราะสังเกตจากตัวด้านหน้า คนเดิมใช่ไหมลูก
จะวิ่งหนึ่งนะลูก
สีเหลือง
คนก็แทบ
คนเยอะเลย
ลูกๆฟังสัญญาณพร้อมแล้วก็
อ่ะเหลืองพร้อม
เสียงนกหวีดนะครับพร้อม
เหลืองว่าไงเหลืองสู้เขาสู้เขาเหลืองเหลืองไม่ยอมไม่ยอม เอาละ
ดึง
แดงแดงดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงมาแล้วเอาละครับเดียวเดียวสู้เขาสู้เขาไม่ยอมมาแล้วครับเอาละมาแล้วครับ
ดึง ดึง
สี่หนึ่ง
ดึงลูกดึง ดึง ดึงก้าวดึง ดึง ดึงก้าว ดึงก้าวดึง ดึง
เอาปล่อยได้แล้ว
กีฬาก็ต้องมีแพ้มีชนะนะ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ ปีนี้แพ้ได้ที่สองนะ มือเจ็บเหมือนเดิม แต่แม่เชื่อนะ ถ้าหนูไม่ล้ม ยังไงหนูก็ไม่แพ้
ต่อไปครับ ต่อไปทีมที่สามอันดับชั้นป
โอ้
หนึ่งถึงป สาม
จะล้มอยู่อ่ะ
ชมพูสีแดงป หนึ่งนะครับ
ไหนลูกเจ็บไหมของหนูหมดยังไปเอากับแม่ก็ได้ไปแม่เอามาให้อยู่
หนึ่งถึงปสามหนึ่งถึงปสามนะครับทีมชมพูสี
แม่แม่แม่เตรียม
เนี่ยแหละทุกคนกีฬาอนุบาลความสุขของคนเป็นแม่